เบอร์รี่คริสต์มาสจ้ะทุกคนมาดูภาพอ้ายหูภาพ AI อุ้ยเบอร์รี่คริสต์มาสจ้ะทุกคน ดูภาพ AI ทำให้สวยมากเลย แค่ไปหาภาพมาแค่ครึ่งเดียวอันนี้ฉันหายไปไหนอ้าวทุกคน เดี๋ยว ไออะไรนะกวางน้อยหายฮะทุกคนมาดูภาพ AI นี้นะ ไปหาภาพมาหูป้าพึ่งไม่ได้สวยแบบนี้หุ่นไม่ใช่แบบนี้เลยมาดูกันซัดๆว่าซานทำไมคือหุ่นสวยเต้ๆดู มาดูกันเลยเด้อทุกคน แค่นี้นะป้าพึ่งจะหลบไป ให้เขาคนนี้มาแทนที่เลยจ้า นี่คือภาพ AI นะ เราหาภาพมาแค่ครึ่งตัวนะ แล้ว AI ก็จะจัดให้ส่วนที่ขาดหายไป ดู โอ้โหโหย perfect มากเลย ถ้าป้าพึ่งหุ่นแบบนี้คงจะดีไม่น้อยเอาละมาดูกันชัดๆเลยจ้า นี่นะทุกคนดูสักก่อนไม่ได้โม้นะเนี่ย AI เป็นผู้จัดให้นะป้าพึ่งอะแค่มีภาพแค่ครึ่งตัวภาพเนี้ยเป็นเสื้อแขนสั้นเนาะเป็นเสื้อสีฟ้าแขนสั้น แล้วดูสิโอ้โห แต่งให้สุดยอดมากเลยแถมต่อแบบว่าต่อห้องครัวออกมาให้อีกด้วย แค่นี้นะ ชอบมากเลยภาพนี้ แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย